Say hi ค่ะทุกคนอยู่กับ NitchyArty นะคะ วันนี้ณิชชี่ชวนทุกคนมาทำถุงสุ่มวันวาเลนไทน์ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่าถุงสุ่มข้างในจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ขั้นแรกนะคะเราก็จะใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ สองแผ่นพับครึ่งค่ะ แผ่นหนึ่งนะคะจะเอาไว้ทำเป็นซองใส่สกุชชี่เล็กๆของเรา แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งนะคะจะไว้ทำสกุชชี่รูปหัวใจค่ะ ดังนั้นนะคะ แผ่นแรกเนี่ยทุกคนก็พับครึ่งแล้วก็วาดรูปหัวใจแล้วก็เขียนข้อความลงไปค่ะ หัวใจของเราอ่ะ อยากทำแบบเล็กใหญ่แค่ไหนได้หมดเลยนะคะ ใครที่ต้องการเขียนข้อความยาวๆก็วาดหัวใจใหญ่นิดหน่อย ให้สามารถเขียนข้อความที่เราอยากเขียนลงไปนะคะ ได้เลย ส่วนวันนี้ณิชชี่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูก็จะเขียนเป็นแบบข้อความสั้นๆเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่ามีหลายๆดวงก็จะได้แบบเล่นกันจุกๆเยอะๆไปเลยนะคะ กว่าจะขูดเสร็จก็จะได้ลุ้นนิดนึงว่าแบบข้อความข้างในคืออะไรบ้าง ส่วนอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ทุกคนก็วาด ด้านหน้าซองของเราลงไปได้เลยค่ะ เหมือนเราตกแต่งการ์ดอะทุกคน ใครอยากวาดอะไรก็ใส่ไปเลย ส่วนณิชชี่นะคะ ก็จะทำเป็นรูปหัวใจแล้วก็เขียนว่า Happy Valentine Day ค่ะ ข้างๆเนี่ยก็จะเอาไว้ ติดเป็นที่ขูดนะคะ สองอันแบบนี้ ก็สามารถ create แล้วก็ดีไซน์ตามใจชอบของทุกคนได้เลยว่าแบบใครที่อยากได้แบบหน้าซองของเราเป็นรูปอะไรนะคะ มันจะเหมือนการ์ดวันวาเลนไทน์ก็คือทุกคน create รูปวาดรูปการ์ตูนหรืออะไรก็ได้ที่ทุกคนอยากใส่ได้เลยค่ะทุกคน ส่วนณิชชี่ก็จะทำเป็นแบบหัวใจข้างหน้านะคะ เพราะว่าข้างในของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบหัวใจเยอะๆเลยใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวเขียนหัวใจไว้ข้างหน้านะคะ ซองข้างในนะคะ นิชชี่จะใช้เป็นเทปกาวสองหน้าแปะให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ติดออกมาเป็นซองแบบนี้ หลังจากที่เราวาดรูปหัวใจและเขียนข้อความเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้เทปใสอะค่ะ ปิดให้ทั่วแผ่นเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลังของกระดาษนะคะ หลังจากที่แปะเทปใสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตัดออกมา แล้วก็ทำเป็นสกุชชี่ตามขั้นตอนของทุกคนได้เลย นิชชี่ก็จะใส่ถุงพลาสติกไว้ข้างในนะคะ แล้วก็ใช้เทปใสอะปิด ขอบของหัวใจให้ ทั่วทั้งขอบเลยนะคะ เราทำแบบเดียวกันเนี่ยกับหัวใจทุกๆดวงของเราเลยค่ะ ให้เป็นสกุชชี่เล็กๆนะคะ แบบนี้ นิชชี่ใส่ถุงพลาสติกเข้าไปด้านในทุกอันเลยนะคะอ้ออย่าลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนสามารถแบบลงสีหัวใจได้นะ อ่า นิชชี่ต้องการให้อ่านข้อความง่ายๆนะคะ ก็เลยจะแบบ เขียนพื้นหลังเป็นสีขาว แล้วก็ทาสีแดงทับไปแบบนี้ค่ะทุกคน จากนั้นนะคะ เราก็จะมาผสมสีเพื่อ ทาปิดข้อความของเราลงไปค่ะ การที่เราจะทำให้ สีของเราเนี่ยขูดออกง่ายนะคะ นิชชี่จะใช้สีอะคริลิกกับน้ำยาล้างจานค่ะทุกคน เราผสมสีอะคริลิกและน้ำน้ำยาล้างจานรวมกันนะคะ ในอัตราส่วนที่แบบว่าครึ่งครึ่งก็ได้หรือว่าสักประมาณแบบอันนึง ให้สีเยอะกว่าน้ำยาล้างจานนิดหน่อยก็ได้ค่ะ มันจะได้แบบมีความหนืดขึ้นมานิดนึงนะคะ ดังนั้นก็ พอผสมเสร็จเรียบร้อยก็เอามา ทาด้านบนให้ทั่วเลยนะคะ มันก็จะปิดข้อความของเราได้สนิทพอดีเลยค่ะ เนี่ย ไม่ต้องทาหนามากนะคะ ทาแค่แบบ เขาสามารถปิดข้อความทั้งหมดได้ก็พอค่ะ ให้มันแบบแค่มองไม่เห็นข้อความข้างใน ก็สวยน่ารักแบบนี้แล้วทุกคนเห็นไหม น่ารักนะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ให้แห้ง ทิ้งไว้จน สีของเราแห้งสนิท ก็เอามาแพ็คใส่ถุงของเราแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วมาทำรอยปะด้วยคัตเตอร์นะคะ หรือถ้าใครไม่มีคัตเตอร์จะใช้เป็นปากกาจุดลงไปให้ทะลุถึงด้านล่างเป็นจุดๆต่อๆกันก็ได้นะคะ เพื่อที่เราจะสามารถทำเป็นรอยปะให้ฉีกออกได้ค่ะ เท่านี้นะคะ ถุงสุ่มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชอบถุงสุ่มวันวาเลนไทน์อันนี้ไหมคะ แล้วถ้าใครอยากให้ณิชชี่ทำถุงสุ่มอะไรให้ดูอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้านล่างเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป See you next clip ค่ะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย